สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เรามาถึงนาตาลแคมปิ้งแล้วนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อหัวนะคะ จะเอาเต็นท์มากางเองหรือ ให้เขากางให้ก็ได้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศนาตาลแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดที่เราจะกางเต็นท์คืนนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ คนบางๆค่ะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ น้ำกำลังลงวิวกำลังสวยค่ะ
ใช่ครับพี่ อยากให้ลูกค้า
สวยมากค่ะ สวยมาก
ชอบไหมครับ คนลงฝั่งไหน
การบริการดีมากค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะ วันนี้เราจะกางตรงนี้นะคะ
ถึงประมาณตรงกลางได้นะครับ
เรามาถึงประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสองนะคะ
ฝั่งนี้ทั้งหมดนี่ครับตามล็อก ที่จะเป็นหนึ่งสองสามสี่แล้วก็สิบเก้า
เดี๋ยวเรามาดูตอนขน มากางเสร็จ อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ล็อกที่ไปเลยครับ
ไปกางเต็นท์กันเลยจ้า
นึกว่าสีวอแล้วมันทุดทางยังไง
มีครับนี่ไง
ยังไม่คุ้นอยู่หรอ
เปิดเรื่องมาหน่อย
กางเต็นท์เสร็จเราก็พากันลงไปเล่นน้ำข้างล่างได้นะคะ ช่วงนี้น้ำกำลังลงค่ะ น้ำใสมากและเย็นมาก
ไม่ได้ หายแล้ว
หินหินหิน
ไหน
เออไปไป มีเป้าหมายด้วย
ไปแล้ว
อันนี้คือจุดที่เราลงเล่นน้ำได้นะคะ อยู่หน้าที่พัก
เตงเตงปะเตง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแจนแจน ชาแนลด้วยนะคะ